สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวสีแดงทุกคนวันนี้ฟ้าไม่ได้มาบอกว่าฟ้าคลั่งพรรคไหนหรือคลั่งบุคคลไหนนะคะแต่ฟ้าเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นครอบครัวฟ้าหรือครอบครัวเพื่อนๆหรือประชาชนอีกจำนวนมากในประเทศนี้เวลาเราเจ็บป่วยนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคทำให้ครอบครัวเราไม่ล้มละลายค่ะไม่ว่าวันนี้เพื่อนๆจะรวยหรือจน แต่บางครั้งค่ารักษาพยาบาลมันก็มากมายแทบจะทำให้ครอบครัวเราล้มละลายได้เลยค่ะ แต่ตั้งแต่มีนโยบายสามสิบบาทรักษาทุกโรคเราไม่ต้องเลือกระหว่างชีวิตกับค่าเทอมลูกเราไม่ต้องเลือกระหว่างค่าน้ำค่าไฟกับค่ายา เพราะฟ้าเชื่อว่าประชาชนทั่วๆไปคนธรรมดาแบบฟ้าแบบเพื่อนๆเราไม่ควรต้องมาแลกกับเรื่องนี้ ฟ้าไม่เคยไปม็อบค่ะฟ้าไม่เคยไปตะโกนว่าฉันรักทักษิณแต่ฟ้าจำได้เสมอว่ามีนายกรัฐมนตรีคนหนึ่งที่ทำเพื่อประชาชนจริงๆที่คิดนโยบายที่เป็นรัฐสวัสดิการนี้มาเพื่อประชาชนจริงๆ แต่หลายครั้งฟ้าเห็นเขาถูกตัดสินจากความแค้นความเกลียดชังมากกว่าความจริงและความถูกต้อง คนที่ทำความดีเพื่อคนส่วนมากเพื่อประชาชนขนาดนี้เขาควรได้รับคำขอบคุณมากกว่าความผิดหรือเปล่าคะ นี่คือเหตุผลที่ฟ้ามานั่งตรงนี้มาพูดตรงนี้และทำแบบนี้มาเกือบสิบกว่าปีแล้วค่ะ ฟ้าขอใช้เสียงฟ้าเสียงเล็กๆนี้นะคะปกป้อง คนที่ทำความดีไม่ใช่แค่นายกรัฐมนตรีทุกๆคนที่ทำความดีเขาควรจะได้รับคำชื่นชมคำขอบคุณมากกว่าความผิดถ้าคนทำดีคนทำถูกต้องยังไม่ได้รับความยุติธรรม แล้วประชาชนแบบเราจะมีที่ยืนตรงไหนคะเราจะเข้าถึงความถูกต้องได้ไหมคะในประเทศนี้ภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกันนี่คือเหตุผลที่ฟ้าต้องออกมาพูดในแบบฟ้าในความเชื่อแบบฟ้าในมุมของฟ้าด้วยความจริงใจและความศรัทธาไม่ใช่ความเกลียดชังค่ะ